นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ฝากถึงเพื่อนเป๊ป กวาร์ดิโอลาส่งกำลังใจถึงโลเปเตกีที่กำลังก้นร้อน เป๊ป กวาร์ดิโอลาส่งกำลังใจถึงจูเลนโลเปเตกีและคาดหวังว่าเซบียาจะไม่รีบร้อนตัดสินใจปลดเทรนเนอร์วัย ห้าสิบหก ปีออกจากตำแหน่งแคว้นอันดาลูเซียได้ย่ำแย่แพ้ถึง สี่ จาก ห้า เกมที่ลงสนามตามรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโบเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเซบีย่ากำลังตกอยู่ในวิกฤตหลังเก็บได้เพียงแต้มเดียวจากการลงเล่น สี่ เกมบนเวทีลาลิก้าสเปนฤดูกาลนี้ก่อนจะถูกแมนซิตี้บุกมาถล่มคารัง สี่ ประตูต่อศูนย์ในเกมประเดิมสนามรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก่อนเป๊ปจะส่งกำลังใจถึงโลเปเตกีที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและหวังว่าทีมเซบียาโนยังคงมอบความไว้วางใจให้กับเทรนเนอร์วัย ห้าสิบหก ปีไม่รีบร้อนปลดออกจากตำแหน่ง ผมยังคงมีความคิดเห็นแบบเดียวกับโลเปเตกีและหลังการแข่งขันเราทุกคนมีช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีในอาชีพของพวกเราเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและเขาได้แสดงให้เห็นผ่านการทำงานของเขาตลอดตลอดอาชีพของเขาผมส่งกำลังใจให้เขาและผมหวังว่าพวกเขาจะไว้วางใจในตัวเขาเพราะไม่ช้าก็เร็วพวกเขาจะออกจากวิกฤตครั้งนี้ได้เป๊ป กูดิโอลากล่าว นี่ก็เป็นคำกล่าวจากเพื่อนถึงเพื่อน อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน